5 ความเข้าใจผิดต่อผู้ที่มีอารมณ์เศร้ามีอะไรบ้าง วันนี้มาคุยกันค่ะ อาจารย์ Songsom ค่ะ เป็นนักจิตบำบัดค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะในเรื่องของความเข้าใจผิดของผู้อื่นนะคะของคนทั่วๆไปต่อคนที่มีอารมณ์เศร้านะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อเดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะ ข้อแรกนะคะนะคนส่วนใหญ่มักเข้าใจว่าอารมณ์เศร้าเกิดขึ้นเฉพาะคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเท่านั้น อันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะคะ เพราะในความเป็นจริงแล้วค่ะ อารมณ์เศร้าสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลย แม้ว่าเราจะชอบเข้าสังคม หรือไม่ชอบเข้าสังคมก็ตาม แม้ว่าเราจะมีเพื่อนเยอะชอบสีสัน ชอบความคึกครื้นความสนุกสนานของกิจกรรมเชิงสังคม หรือแม้ว่าเราจะชอบความเงียบสงบของธรรมชาติ ชอบจำนวนเพื่อนที่ไม่เยอะมากแค่คนสองคนที่สนิทนะชอบอยู่กับครอบครัวนะคะ ชอบอยู่บ้านไม่ค่อยชอบออกไปไหนอะไรเงี้ยนะคะ ปัจจัยเหล่านี้ไม่ได้เป็นตัวบอกว่าเราจะมีอารมณ์เศร้าหรือไม่มีอารมณ์เศร้านะคะ อารมณ์เศร้าเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะนะเพียงแต่ว่าคนที่มีทักษะทางสังคมที่ดี คนที่มีนะประสบการณ์ในการใช้ทักษะเชิงสังคมที่ดี อาจจะมีนะแนวทางในการจัดการอารมณ์ของตัวเอง เมื่อเกิดอารมณ์เศร้าแล้ว คนกลุ่มนี้จะไม่ค่อยปล่อยให้ตัวเองเศร้านานนะคะ จะพยายามจัดการลดภาวะการย้ำคิดต่ออารมณ์เศร้าหรือต่อความคิดลบของตัวเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คนที่ไม่ชอบเข้าสังคม หากเขามีทักษะการจัดการอารมณ์ของตัวเองที่ดี เขาก็จัดการนะคะให้อารมณ์เศร้าที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ไป สู่โรคซึมเศร้า ไม่ไปสู่อารมณ์เศร้าที่มีความรุนแรงมากขึ้นเหมือนกัน ดังนั้นนะคะ การชอบเข้าสังคม หรือไม่ชอบเข้าสังคม ไม่ได้เป็นตัวบอกเลยค่ะว่าเราจะมีอารมณ์เศร้ามากน้อยแค่ไหน ข้อ 2 ค่ะ คนที่ไม่ค่อยชอบทำอะไร คนที่ไม่ค่อยมีแรง คนที่ เหนื่อยง่ายนะคะ คนที่นอนเยอะทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ คนกลุ่มนี้อาจจะเป็นคนที่มีอารมณ์เศร้าก็ได้ อันนี้เป็นความเข้าใจผิดค่ะ เพราะอาการที่เล่ามาตรงนี้นะคะ อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ คนที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพร่างกายก็ได้ เช่น กลุ่มที่มีฮอร์โมนบางอย่างมากไปหรือน้อยไป หรือกลุ่มที่ขาดสารอาหารหรือขาดวิตามินบางชนิดนะคะนะ หากเรามีอาการเหล่านี้นะคะ แนะนำว่า ขอปรึกษาพูดคุยกับทางคุณหมอหรือทางแพทย์ดีกว่า เพื่อจะได้นะคะหาคำตอบว่าอาการที่เราเป็นตรงนี้นะคะนะมาจากเหตุผลใดกันแน่ คุณอาจจะเกิดจากภาวะไทรอยด์ต่ำหรือขาดวิตามินบางอย่างก็ได้ ก็เลยเกิดเป็นอารมณ์หรือความรู้สึกที่เหมือนกับไม่มีแรงที่จะทำอะไร อยากอยู่เฉยๆ อยากนอนมากขึ้น ซึ่งตรงนี้มันดูผิดปกติไปจากสภาวะก่อนหน้านี้ ดังนั้นพบคุณหมอดีกว่าค่ะ จะได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ อาการเหล่านี้อาจจะไม่ได้บอกว่าเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้ หรือมีอาการเศร้าก็ได้นะคะ ข้อ 3 ค่ะ คนที่แยกตัว ไม่ค่อยชอบออกไปไหน ไม่ค่อยชอบเจอเพื่อนฝูง ใครมาชวนไปทำกิจกรรมอะไรออกไปข้างนอกบ้าน ปฏิเสธหมดไม่ไปนะคะ ขออยู่บ้านเฉยๆ ไม่ชอบออกไปไหน ไม่ชอบคุยกับใครนะคะ ลดปฏิสัมพันธ์เชิงสังคมทั้งหมดเลย แม้แต่คนในครอบครัวก็อาจจะลดการพูดคุยไปด้วยนะคะนะ คนกลุ่มนี้มีอารมณ์เศร้า อันนี้เป็นความเข้าใจผิดค่ะนะ คนกลุ่มนี้อาจจะมีความเสี่ยงต่ออารมณ์เศร้า แต่คนกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้เศร้าก็ได้นะคะ แต่แน่นอนมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นค่ะ คนกลุ่มนี้อาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นกับเขา และเขากำลังอยู่ในช่วงของการปรับตัวที่จะไปจัดการหาวิธีการจัดการกับเรื่องนั้นนะคะ ปัญหานั้นอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาการเงินก็ได้ ซึ่งช่วงหลังก็เจอกันเยอะนะคะ ไม่มีเงินจะใช้จ่าย ไม่มีเงินออกไปเที่ยวกับเพื่อน อยู่บ้านดีกว่า แต่ไม่กล้าบอกเพื่อนว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่สะดวก ขอไม่ออกบ้าน ขอไม่ไปไหนนะคะ เพื่อนจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น สมัยก่อนเคยออกบ้านทุกครั้ง เคยออกบ้านตลอดเมื่อชวน ตอนนี้ไม่ยอมไปไหนเลย ดูแยกตัว เพื่อนก็สงสัย เอ๊ะ เพื่อนฉันเศร้าหรือเปล่า ในความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ คนของเราอาจจะมีปัญหาทางด้านการเงิน หรือมีปัญหาเรื่องของการงาน หรือมีปัญหาครอบครัวบางอย่างที่เขาไม่อยากจะบอกใคร และอยู่ในภาวะของความเครียด หรือว่าภาวะของความพยายามในการจัดการแก้ปัญหานั้นๆ แต่ยังหาทางออกไม่ได้นะคะนะ สภาวะตรงนี้ค่ะ ยังบอกไม่ได้ว่าเขามีอารมณ์เศร้า และเราก็จะไม่เรียกว่านี่คืออารมณ์เศร้า แต่เราจะเรียกว่าอยู่ในช่วงของการหาวิธีการปรับตัว จัดการสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเขาในตอนนี้นะคะนะ ข้อ 4 ค่ะนะคนที่ขี้หงุดหงิดง่าย คนที่ดูเหมือนจะก้าวร้าว ขี้โวยวาย ขี้ บ่น กับทุกๆเรื่องนะคะ เป็นคนที่ไม่เศร้าแน่นอน เพราะเขาแสดงออกทางอารมณ์ อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดที่เจอเยอะเลยนะคะนะ ส่วนตัวจากประสบการณ์ของอาจารย์นะคะนะ พบว่าคนที่มีอารมณ์เศร้าสะสมนะคะนะ หรือเป็นคนที่มีบาดแผลในจิตใจ คล้ายๆกัน อาการจะคล้ายๆกันก็คือเหมือนกับมีอารมณ์เศร้าสะสมมานะคะ อารมณ์เศร้ามันพัฒนามาเป็นความคิดแบบเศร้าค่ะ ความคิดเศร้าคืออะไร ความคิดเศร้าก็คือความคิดในเชิงลบ ความคิดที่ไม่สมเหตุสมผล และเป็นความคิดที่เชิงทำร้ายตัวเอง มองตัวเองในแง่ลบ ในแง่ร้าย มองสิ่งแวดล้อม มองสิ่งรอบตัว มองคนรอบตัวในแง่ลบ แง่ร้ายนะคะนะ เกิดภาวะของการบอบบางในจิตใจ เวลามีตัวกระตุ้น เวลามีใครมาพูดอะไรแล้วกระทบกระเทือนใจ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันไม่ได้คือการแยกตัว มันไม่ใช่คือการเงียบ แต่มันอาจจะเป็นการโต้ตอบแบบขาดการยับยั้งชั่งใจที่ดี อาจจะดูเหมือนก้าวร้าว อาจจะดูเหมือนขี้บ่น อาจจะดูเหมือนพุ่งพล่านทางด้านอารมณ์ ซึ่งคนรอบข้างอาจจะมองว่า เอ้ย เขาก็ดูแสดงออกทางอารมณ์นะ ดูขี้บ่น ไม่น่าจะใช่ซึมเศร้าหรอก แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนเหล่านี้ค่ะ อาจจะเศร้าสะสมมาก็ได้นะคะนะ ข้อ 5 ค่ะ ข้อสุดท้ายซึ่งเป็นข้อที่เจอบ่อยมากเลยในช่วงหลังนะคะ ก็คือว่าคนที่มีอารมณ์เศร้า ถ้าไม่ใช่โรคซึมเศร้าแล้ว คนกลุ่มนี้คือคนที่แกล้งทำอันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่อันตรายมากๆนะคะ เพราะว่าหากเราตัดสินว่าคนที่มีอารมณ์เศร้าแล้วไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าคือการแกล้งทำเราจะไม่ไปยุ่งกับเขาอะค่ะ เราจะปล่อยเขาไปนะคะ เราจะไม่ได้เข้าไปดูแล ไม่ได้เข้าไปทำการช่วยเหลือนะคะ คนที่มีอารมณ์เศร้าค่ะ อาจจะมีปัญหาสุขภาพจิตได้อีกตั้งหลายอย่างนะคะ สามารถมีปัญหาสุขภาพจิตหรือมีปัญหาในทางอารมณ์หรือทางจิตใจได้ตั้งหลายอย่างนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่โรคซึมเศร้านะคะ ดังนั้นค่ะ หากเรามีคนรอบข้างหรือมีคนใกล้ชิดที่เริ่มมีอารมณ์เศร้า หรือมีลักษณะอาการคล้ายๆกับอารมณ์เศร้านะคะ ลองพูดคุยลองถามไถ่ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะนะ หากเขายังไม่บอกหรือปฏิเสธที่จะเล่าให้เราฟัง ก็อย่าเพิ่งเดินหนีนะคะ พยายามอยู่ข้างๆเขาก่อน ให้เขารู้ว่าเรายังอยู่ข้างๆเขา ยังรอเขาอยู่เมื่อเขาพร้อม ถ้าเขาพร้อมเขาอาจจะมาเล่าให้เราฟังก็ได้นะคะ แต่ถ้าเขาปฏิเสธให้พูดแบบนี้ค่ะ ให้บอกเขาว่า แม้ว่าเรื่องปัญหาของเขาเราอาจจะช่วยไม่ได้ แต่เรามีความตั้งใจที่ดีอยากให้เขามีความสุขและมีความรู้สึกดีต่อตัวเองมากขึ้นนะคะนะ หากมีเรื่องอะไรที่เราช่วยไม่ได้ แต่เราพอจะรู้ได้ว่ามีใครคนอื่นที่จะมาช่วยเขาได้ เราจะพาเขาไปค่ะ เราจะพาเขาไปปรึกษาคนที่มีความรู้ความชำนาญในเรื่องที่เขากังวลอยู่ อาจจะเป็นเรื่องของการเงิน อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัว อาจจะเป็นเรื่องของการเรียน อาจจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจหรือองค์ความรู้บางอย่าง ซึ่งเราไม่มีความเชี่ยวชาญนะคะนะ ตรงนี้ลองพูดคุยกันดูนะคะ ค่ะก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะคะ หากใครที่มีคำถามหรืออยากให้อาจารย์พูดประเด็นใดเป็นพิเศษนะคะ ลองเขียนคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ดูนะคะ อาจารย์จะได้เอามารวบรวมแล้วก็หาข้อมูลนะคะ แล้วก็เรียบเรียงมาเป็นคลิปให้พวกเราได้ฟังกันนะส่วนถึงที่อาจารย์จะแชร์ได้นะคะนะก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ